โอ้เจ๋งจังเลยอ่ะ
มันคือรถตำรวจครับ
ตำรวจอะไรครับ
ตำรวจสารวัตรกิกี้ น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มค่ะ
วันนี้น้องตะวันปั่นจักรยานเป็นหรือยัง
เป็นแล้
เป็นแล้วนะ
ว ตอนนี้วันอะไรจ้า
น้องตะวันก็เลยจะมาปั่นที่สนามใหญ่นะวันนี้นะ สนามใหญ่ไกลไหมลูก
ได้
ไกล สนามใหญ่ไกลไปนู่นเลยนะคะ น้องตะวันจะปั่นไปจนถึง
เส้นชัยใจ
เส้นชัยเลย โอ้โหดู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 
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh,
โอ้ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ น้องตะวันก็ยังพลังเหลืออยู่ ยัง
ตามมาเร็ว
ตามไปไหน
รีบๆพ่อจ๋ากำลังแซง
เหรอ
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
โอ้ดูสิคะ น้องตะวันเหงื่อท่วมเลยค่ะ ดูข้างหลังนะคะ เปียกหมดเลยค่ะไหนดูข้างหน้าสิคะหันหน้ามาสิคะ โอ้ น้องตะวันจะไปอีกรอบเหรอคะ เหรอลูก
อยากปั่นกลับอ่ะ วันนี้น้องตะวันขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องตะวันปั่นยิ้มนะ บ๊ายบาย
ไปสนามใหญ่อีกรอบนึงเหรอ
ใช่
โอ้เพื่อนๆดูจักรยานตะวัน มีไฟข้างหน้าข้างหลังมีหนวดด้วยนะ โอ้เจ๋งจังเลยอ่ะ
มันคือรถตำรวจครับ
ตำรวจอะไรครับ
ตำรวจสารวัตรกิกี้
สารวัตรกีกี้ โอ้เจ๋งอ่ะ โอ้ไปแล้วเพื่อนๆไปแล้วมีไฟหน้าไฟท้ายด้วย เจ๋งมากๆเลยรถน้องตะวัน
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my Lou, my darling.
มาแล้วสารวัตรกีกี้ผ่านเราไปแล้วอุ้ยจอด สารวัตรกีกี้ครับ